แรกคืออันแรกแล้วก็แอลกอฮอล์ ไม่
วันยูคือของ
แต่กลายเป็นน้ำเชื่อมที่กำลังไหม้
ตามมาด้วยน้ำเกลือแล้วก็น้ำตาลค่ะ จุลสีนะคะ เจอมันระเหยไปหมดใช่ไหมคะ มันก็จะข้นและถ้ามันเดือด
วัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะถือว่าเสร็จแล้ว ต่อมาเราก็จะกลายเป็นสรุปการทดลอง มันก็จะกลายเป็นเหมือนไหม้ไปเลย แล้วก็จะดำแบบ
ความร้อนจะเดือดเร็วและระเหยเร็วกว่าสารอื่น และมี
ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
อ่ะต่อ
และทีนี้คือเกลือ
ข้าวแล้วก็น้ำเชื่อมนะครับผม แล้วก็ บกแล้วก็
จุลสี ตรงนี้คือน้ำตาล อันนี้คือเกลือ ระหว่างการทดลอง ไอ้นี่มันผสมกัน โต๊ะมันเอียง แล้วมันเดือดใช่ไหม มันก็เลยตกมา มันก็ผสมกันครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จุลสีจะไปก่อน และที่เห็นปะแห้ง แห้งตาย แล้วน้ำตาลกับเกลือที่ผสมกันอ่ะ มันก็จะช้ากว่าปกติ ตู้ดอก
อ่ะต่อ
และทีนี้คือเกลือจะตาม แต่ที่เห็นได้คือคราบน้ำตาลอ่ะ มันจะเลอะตรงนี้ ไม่เลยครับครู
ไม่เลยแล้วแล้วแล้วเห็นคราบเกลือไหม
คราบเกลือเห็นน้อยครับดูนะ